نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ให้เรานั้นได้มีโอกาส มาร่วมญะมาอะห์ทั้งไอชาแล้วก็ตะเราะวีห์ แล้วก็ได้ฟัง การอ่านของ เชคทั้งสองท่านนะครับ ฟังเพราะดีนะ บางอับดุลวะฮาบนะครับมีลูก ที่ได้อ่านกุรอานแล้วก็เพราะเป็นพรสวรรค์นะครับแล้วก็ ฝึกฝน นะครับดังนั้นเรื่องของศาสนานะครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องให้ความสำคัญ ส่งไปเรียนในเรื่องของอิสลามนะครับ แล้วก็ภาคผลบุญที่เรียนก็จะกลับมา สู่ตัวผู้เรียนแล้วก็พ่อแม่นะครับ ถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับดุนยานะครับดุนยามันก็เหมือนกับ แสงสว่างชั่ววูบ หรือน้ำทะเลที่มันติด มากับมือเราหยดสองหยดนะครับเดี๋ยวมันก็หายไปนะครับแต่เรื่องของโลกอาคิเราะห์เป็นโลกที่ เราจะต้องไปพบเจอนะครับถ้าเราสอบผ่าน เราก็ได้อยู่อย่างสุขสบายถาวรถ้าเราสอบไม่ผ่านเนี่ยแหละครับปัญหานะครับดังนั้นคนมุสลิมรู้เรื่องของหลักอะกีดะห์ รู้เรื่องของโลกอาคิเราะห์นะครับอย่าเบาความเราจะต้อง มุ่งมั่น รอมฎอนนะครับ ผ่านมาแล้วก็จะผ่านไปแล้วนะครับ รอมฎอน เราก็ต้องขมักเขม้น ก็ต้องทำตัว ต่างจากเดือนอื่นๆนะครับ แล้วนี่ผ่านไปกี่วันแล้วครับ25วันแล้ว ค่ำที่26แล้วนะครับ ในเรื่องการถือศีลอดนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการถือศีลอด มันเป็นชะฟาอะห์ แล้วก็การอ่าน อัลกุรอาน ก็จะเป็นชะฟาอะห์ให้กับเรา ทำไมต้องชะฟาอะห์ล่ะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมั่นใจว่าโลกอาคิเราะห์เนี่ย จะสอบผ่านนะครับ เคยเข้ามหาลัยไหมครับอยู่อัซฮัรนะครับ บางทีบางปีก็สอบไม่ผ่านเรียกรอแร่ บางทีก็ได้กับมักบูลแค่สอบผ่านธรรมดา บางทีก็ได้แบบ เหลือติดไปสอง เอาไว้ซ่อมผ่านแล้วก็ปีหน้าจะเจอกันใหม่ อัซฮัรเนี่ย สมัยผมเรียนเนี่ย เป็นสมัยที่ ระบบการเรียนก็แบบผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็เดี๋ยวปีหน้าเรียนใหม่นะครับ ดังนั้นในโลกอาคิเราะห์นะผมจะบอกให้ว่า ถ้ามันร่อแร่เนี่ย ต้องมีชะฟาอะห์ตัวช่วยนบีก็คอยตัวช่วยนะคนที่ร่อแร่ไปไม่ไหว ถูกกักตัวไว้ก่อน รอนบีชะฟาอะห์แต่เนี่ยผลงานของเราเนี่ยจะชะฟาอะห์เราได้นะครับ ผลงานที่ว่านี่คือเรื่องการถือศีลอด แล้วก็เรื่องการอ่านอัลกุรอาน รอมฎอนมาแล้วนะครับอย่าลืมอ่านกุรอานมากๆ เพื่อเราเนี่ยวิกฤตในโลกอาคิเราะห์ จะสอบผ่านไม่ผ่านคงวิกฤตอยู่เนี่ยมันจะช่วยเราได้ในเรื่องการถือศีลอด แล้วก็ การอ่านอัลกุรอานมากๆ หะดีษของอับดุลลอฮ์ บินอัมนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้เล่าว่าท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวว่า อัสซิยามุวัลกุรอานุ ยัชฟะอานิลิลอับยอมัลกิยามะห์ การถือศีลอด และก็อัลกุรอานนั้น จะมาให้ชะฟาอะห์การช่วยเหลือ แก่บ่าว ในวันกิยามะห์ ยะกูลุสซิยามนะครับ การถือศีลอดนะครับ จะกล่าวว่า อัยยุร็อบบิมะนะตุฮูอัตตออามะ วะชะฮวาติบินนะฮาร์ การถือศีลอด บอกว่าโอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ สกัดกั้นเขาจาก การอดอาหารการอดน้ำ ในยามกลางวันนะครับ และสนอง และปิดกั้นหรือว่าอดกั้น สนองความใคร่ของเขา ในยามกลางวันนะครับกลางวันนั้น หิวกระหายการถือศีลอดกั้นไม่ให้เขากินการดื่มนะครับ แล้วก็ความต้องการต่างๆนะครับ ฟะชัฟฟิอนีฟีฮิ ดังนั้น ได้โปรดให้ข้าพระองค์นั้นช่วยเหลือเขาด้วยเถิด หมายถึงผลงานการถือศีลอดบอกว่าขอพระองค์ได้โปรดช่วย ให้เขานั้นรอดพ้นในวันกิยามะห์ด้วยเถิด วยะกูลุนกุรอานนะครับกุรอานก็ จะพูดมั่งบอกว่า มะนะตุฮุนนอมบิลไล ฟะชัฟฟิอนีฟีฮิ โอ้พระผู้อภิบาลของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้สกัดกั้นเขาจากการหลับนอน ในยามค่ำคืน ฟะชัฟฟิอนีฟีฮิดังนั้นขอพระองค์ได้โปรด ให้ข้าพระองค์นี้ช่วยเหลือเขาด้วยเถิดนะครับ อันนี้อัลกุรอาน พูดนะครับในวันกิยามะห์ ฟยุชัฟฟะอานีแล้วก็ ทั้งสองนะครับทั้งสองก็คืออะไร การถือศีลอด แล้วก็ การอ่านอัลกุรอานนั้น ก็จะไปช่วยชะฟาอะห์หรือช่วยเหลือเขา เป็นที่อนุมัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์นะครับ ดังนั้นนะครับ การถือศีลอดก็ดี การอ่านอัลกุรอานก็ดีในยามค่ำคืนนะครับช่วงกลางวันเนี่ยนะครับเราถือศีลอด สมมุติว่าอ่านกุรอานเยอะๆเนี่ยอ่านได้นะครับแต่ว่าทำให้เรากระหาย ทำให้เรานะครับเหนื่อยล้าโดยเฉพาะในช่วงที่ อากาศร้อนๆนะครับเราก็อาจจะใช้วิธีการเปิดฟังจากโทรศัพท์ได้นะครับแต่การอ่านนั้นในหะดีษบอกว่า เราจะมีความสามารถเยอะขึ้นในช่วงเวลากลางคืนเพราะเราได้ละศีลอดแล้วดังนั้นการอ่านกุรอานเนี่ย มันจะเป็นเวลา ช่วงเวลากลางคืนดีที่สุดนะครับ ใน10วันสุดท้ายเนี่ย ถ้าใครมีความสามารถนะครับ มัสยิดเนี่ยมันจะมีความเงียบสงบเหมาะแก่การอ่าน อัลกุรอานแล้วก็การขอดุอา เมื่อวันก่อนนะครับ อิหมัมเนี่ยเขาไปค้นคว้าให้เราได้รับรู้ว่าการละหมาด ตะเราะเวียห์หรือกิยามุลเลน มันคืออันเดียวกันนบีของเราเนี่ย ทำอยู่8แล้วก็วิเตตอีก3ก็รวมเป็น11รอกอะตทั้งในรอมฎอนแล้วก็นอกรอมฎอน นะครับผมก็อ่านหลายๆหะดีษก็วิเคราะห์ว่านบีเนี่ยเขาไม่ได้มาช่วงหัวค่ำหรอกนบีก็จะมาดึกแล้วอิชาแล้วนบีกลับไปนอนนบีก็มามัสยิดผู้ที่รู้ว่านบีมาก็ ยืนละหมาดกับท่านนบีแล้วคืนหลังๆเนี่ยก็รู้ว่านบีมา ก็บอกกันต่อๆไปจนกระทั่งวันที่4นั้นเต็มมัสยิดนบีก็ไม่ได้มานะครับ ดังนั้น ใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรตะเราะเวียห์ช่วงหัวค่ำได้นะครับ มันเป็นความสะดวกของพวกเรา ถ้าใครอยากจะละหมาดยามดึกและยามยาวๆนะครับนานๆกับอิหม่ามของเราก็ได้ครับเราก็หยุดช่วงหัวค่ำไปเอาช่วง ยามดึกได้นะครับ สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับดังนั้นนะครับถ้าใครตะเราะเวียห์แล้วก็มาได้ครับที่มัสยิดมาอ่านอัลกุรอานนะครับมาขอดุอาแต่ใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรที่บ้านนะครับตื่นสักตีสองตีสามก็อ่านสักพักหนึ่งแล้วขอดุอาก็ได้อยู่นะครับ ช่วง10วันนี้ให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่าการอ่านอัลกุรอานเนี่ย อัลลอฮ์ให้ผลบุญไว้เยอะนะครับมีหะดีษของอิบนุมัสอูดนะครับรอฎิยัลลอฮุอันได้เล่าว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกอรอะฮารฟันมินกิตาบิลละห์ ฟะละฮูบิฮิฮะซะนะห์ ผู้ใดที่อ่านหนึ่งอักษรจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์หมายถึงอัลกุรอานนั่นแหละครับ เขาจะได้รับหนึ่งความดี วัลฮะซะนะตุบิอัชรินอัมซาลิฮาและหนึ่งความดีนั้นจะถูกทวีคูณเป็น10 เท่าของหนึ่งอักษรนะครับ ลาอะกูลุอาลิฟลามมีมฮารฟุน ฉันไม่ได้บอกว่า นบีบอกว่าฉันไม่ได้พูดว่าอาลิฟลามมีมคือหนึ่งอักษรนะครับ อาลิฟตวงลามตวงมีมตวงนะครับนบีบอกไม่ใช่หนึ่งอักษรแต่หมายความว่า วะลากินนะอาลิฟฮารฟุนวะลามฮารฟุนวะมีมฮารฟุนแต่ว่าอาลิฟนั้นคือได้หนึ่งอักษรก็หมายถึงว่าได้หนึ่งความดี ลามหนึ่งตัว ก็อีกหนึ่งอักษรก็ได้อีกหนึ่งความดีมีมอีกหนึ่งตัว ก็ หนึ่งอักษรก็ได้อีกหนึ่งความดีแต่ละความดีนั้น มีเท่าไหร่นะ10เท่ากับ10เท่านะครับเท่ากับอะไรนะ10เท่านะครับ ดังนั้นอาลิฟลามมีมก็ได้เท่าไหร่นะครับ30เท่าด้วยกันถ้าเราเจอในไลลาตุลกอดนะครับเราก็คูณเข้าไปก็ 1,000 นะครับก็นี่แหละครับที่บอกว่า เหมาะที่เราจะอ่านอัลกุรอานมากๆในยามดึกนะครับช่วงเหลืออีกไม่เกิน5วันนะ ตื่นมาสักตีหนึ่งตีสองใครสะดวกอ่านถ้าใครสะดวกที่มามัสยิดได้ก็มาถ้าไม่ได้ก็ที่บ้านใช้ความพยายามนะครับอย่าปล่อยให้ ไลลาตุลกอดหรือว่าช่วง10วันสุดท้ายนี้ผ่านเลยที่เราไม่ได้อะไรนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ เคร่งครัดในเรื่อง การทำความดีนะครับอย่าปล่อยปละละเลยให้ผ่านไปที่เราไม่ได้อะไรเลยจากรอมฎอนนี้นะครับ อักูลิกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัม ฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์